Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go
ก็จะเดินทางรวดเดียวจบนะ เอาไปเอามาน่าจะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆแวะไปเรื่อยๆนะฮะ ก็พร้อมนะครับผมเดี๋ยวก็จะไป ดูยางรถนะเติมลม น้ำมัน ก็จะขับไปนะ นี่ฮะเราจะเดินทางแล้วนะครับ นี่เนี่ยฮะ เฮ้ยมองกล้องหน่อยสิ โอ้โปะอะไรขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปใส่
One.
อึบ อ่า อ่า เดี๋ยวจะไปจะล็อกให้นะ ไหน อื่นสิ่งใดเราตั้งทริปก่อนนะฮะเราจะการตั้งไว้แบบทริป A นะฮะ ก็ B ตั้งไว้ศูนย์นะฮะจากบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอธิษฐานนะครับ อ่าอธิษฐานนะหลับตานะ พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับกันเช้านี้ที่พระเจ้าทรงนำเรา เต็มถังครับ ครับผม
ฮะเราไปจุดดูเหรอเอามา
มีน้ำไหม อ๋อไม่มีเหรอโอ้ย สิบโมงก็มาถึงลำปางครับผม <laughs> นะ โอ้มานี่เหรอเนี่ยเขาเรียกนี่เหรอ จากดอยลงมานะครับก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวต้องยูเทิร์นให้นี่นะฮะ ยูเทิร์นเราไปจังหวัดตากต่อนะครับผม เนี่ยไอ้ที่ก็มานั่งขับรถให้พ่อนะครับ อืมอืมอืมวันนี้ไม่ได้ไปถึงทะเลครับผม วันนี้น่าจะได้นอน อ่าสักที่หนึ่งนะแต่คงยังไม่ถึงทะเลแน่ๆดูท่าแล้วเพราะว่าค่อยๆออกฮะ เมื่อเช้าก็ออกแปดโมงครึ่งนะฮะ ค่อยๆขับมาเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะฮะ เหนื่อยก็พักใช่ไหม เนี่ยทีแรกว่าจะออกตีสี่นะฮะว่าให้ถึงทะเลเลยคงไม่ถึงเลแล้วฮะ นะโอเค โอเคครับผม แวะที่ปั๊มสักไหน แถวไหนสักที่นะฮะแถวลำปางแล้วมั้ง ตอนนี้เราก็ขับมาถึงอ่า อะไรนะ วังเจ้า
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับผม
เดี๋ยวเข้าอำเภอโกสุมพิสัย
นี่ก็เที่ยงฮะเที่ยงสิบเก้านาทีนะฮะ ค่อยๆขับมานะครับผม เดี๋ยวก็ จะเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่หิวนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ดูสมาชิกครับสมาชิกก็ happy ดีครับผม
ยิ้มหวาน บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค เดินทางไปยาวๆนะครับผม ไป ตอนนี้ก็กำลังเข้าอ่าอะไรนะ
โกสุมพิสัย
ไม่ใช่ไอจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ขับรถยังไม่เหนื่อยนะฮะก็ตื่นเต้นด้วยนะครับผมไม่เคยขับรถไกลขนาดนี้ฮะ ก็นะฮะก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะเข้าสู่อะไรนะ จังหวัด กำแพงเพชรนะฮะ นี่ก็มาถึงกำแพงเพชรแล้วนะครับผม อยู่ที่ ปั๊ม อยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่หนึ่ง ที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ นะครับแผนที่ของเรานะมันโอ้โห นี่ฮะ เราต้องใช้มุกเอ้ยไม่ใช่มุกเราต้องใช้สไตล์นี้ฮะโอ้โหอยากย่าย อยู่ที่กำแพงนะครับ เราจะเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาที่ นครสวรรค์นะครับ ไปทางของเราก็คืออยู่ที่ชะอำนะแต่ว่าเราจะไม่ยังไม่อยากเข้ากรุงเทพเลยฮะ เราน่าจะลงมาที่ชัยนาทไหมวะ นครสวรรค์ อืมมาที่ชัยนาทนี่น่าจะโอเคแล้ว ไม่เคยมาเหมือนกันนะแล้วก็เข้าที่สุพรรณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะฮะ ระหว่างกำแพงเพชรแล้วก็นครสวรรค์นะฮะ เดี๋ยวเราจะพัก
พูพู พูพู
พักรถพักคนก่อนนะครับ
ไอ้ที่พูพู
โอ้โห
ภาพจ้า
เจ้ากล้าที่ไหนลูก
อืม น้ำไหลลงเลย
โอเค
แต่มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
น้ำน้ำ
อันนั้นนกตัวปลอม
น้ำน้ำไปไปพักหัวข้างหลังก่อนไป เราจะมาดูแผนที่ต่อนะครับผม อ่า ตอนนี้เราน่าจะเลยนี้ไปแล้วเอาต้องแผนนี้ฮะ ชัยนาทสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีที่จริงนี่ถ้าไปก็ถึงอยู่นะมันเนี่ย เข้าสู่นครสวรรค์แล้วครับผม
นั่นไงเขาเนาะ
ข้างหน้ามันจะเป็นเขาหน่อนะครับ เนี่ยฮะเราไม่เคยเคยดูแต่ในทีวีครับมาครั้งแรกนะในชีวิตก็ตื่นเต้นนะฮะเห็นอะไรแบบแปลกๆหูแปลกตานะ
ว้าวพูพู
แหล่งท่องเที่ยว นะแล้วก็โอ้แต่ภูเขาออกมาไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อื ม
ก็วันนี้ก็อาจจะนอนที่นครสวรรค์นะครับที่จริงขับรถไปได้เรื่อยๆนะฮะวันเนี้ยแต่ว่ามากับลูกกับเมียก็ นะ
ว้าวภูเขามันสวยมากเลยแม่
ก็ค่อยแวะไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องเครียดนะ
ภูเขาภูเขามันหยึกหยักไว้อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นู่นนะ
นู่น สวยดีเลย
โอ้ โอ้ โอ้โห
โอ้โหถึงเป็น
ตอนนี้เราอยู่ที่ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาหน่อนะครับผม
มีลิงด้วย
เขาหน่อนครศรีวรรณมีลิงด้วยนะฮะ
อ่า
นู่นเขาหน่อนะนู่นนู่นดูดูดูนู่น นู่นนะฮะ มีลิงไหมนู่นนู่นนะ อันหนึ่ง
อะไรแรก
โอเค ครับ
ที่คุย
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast.
ที่
New shoes, new tracks, like who's that?
เขาหน่อ แล้วครับ
I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
โอ้ ย
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
มาเกินไปแล้ว
เราเห็นป้ายบอกว่าหนูนานะครับผม ไม่รู้ว่าหนูนาอยู่แถวไหนนะครับ
พ่ออยากได้หนูนาเหรอ
ไม่รู้สิลูก สุกหรือยัง ลองดูก่อนนะครับผม หนูนานี่สุกแล้วฮะ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ถุงละสองร้อยห้าสิบหนูนา อ๋อสองร้อยห้าสิบ สุกแล้วใช่ไหม ชัวร์นะ <laughs> โอเค เอาสักถุงนะฮะ แป๊บๆนะครับ หนูนานายหญิงอยากได้ฮะสองร้อยห้าสิบอือหือ กี่ตัวครับน่ะ
อ่า มันเป็นหนูสดหนึ่งโลค่ะ แล้วก็เอามาย่าง
อ๋อย่างแล้วก็หายไปสักหน่อยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมเอา
รับถุงไหนดีคะ
เอาถุงถุงไหนหนักกว่าผมเอานั่นนะฮะ
<laughs> หนักตึกถุงก็พอๆกันนะคะ
เอาเอาถุงเอาถุงไหนก็ได้ครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แป๊บนึงนะคะ
ครับผม จัดหนูนานะครับผม ผมก็อยากจะกินนะสองร้อยห้าสิบไม่แพงครับไม่แพง คือไปหานี่คือไม่ได้แน่ๆถ้ากินเนาะ หนูนา โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมหนูนานะครับขอบคุณครับ อันนี้ปริญญาใดกินครับเอาทำยังไงกินฮะเนี่ย
อ่าเอาไป
ปกติ
เอาไปสับแล้วก็ผัดค่ะ ผัดเผ็ดผัดกะเพราผัดอะไรเงี้ยผัดพริกแกงอะค่ะจะอร่อย
อ๋อไปสับต่อ อ๋ออ๋อครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องตามน้ำจิ้มลำๆนะฮะ แล้วก็คั่วในกระทะอีกทีนะ โอเคครับ จัดไป ไปหาที่พักก่อน อ่า แถว นครสวรรค์นะครับ เราพร้อมครับอุปกรณ์ทำอาหาร แก๊สเล็กๆแล้วก็ ต้องเตรียมมานะฮะเราลูกทุ่งนะฮะ พอดี แวะข้างทางเจอใส่หนูฮะ กิโลนึง ทำให้สุกฮะ แล้วก็จะทำน้ำจิ้มสามรสนะฮะ มันน่าจะโอเคนะครับ โอ้โห หนูนะฮะ เราจะทำน้ำจิ้มสามรสนะฮะ ครับผมเราเตรียมมานะฮะ พริกมะนาวนะครับ แตงกวา หอมแดงหอมขาวหมูหมดนะฮะ ตะไคร้นะฮะโอ้โห เราทำน้ำจิ้มสามรสนะฮะ โอเคนะครับ หนูนะ ทดลองแบบ หอม อร่อยมากอ่ะ มาถึงนครสวรรค์ก็จัดหนูนะฮะ มืดไปหน่อยนะครับผม หนูกับน้ำจิ้มสามรสโอ้โหสุดยอดฮะ แมงภู่นะครับ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for